Piyapong Summer Day Four. A sweet and refreshing summer menu. Cool down with Bingsu. Bingsu.
ไป ไปยังอย่าเพิ่ง บวก ยังสองบวกห้า เจ็ดเออเก้าบวกสาม สิบสอง สามยังสามคูณห้าค่ะ สามห้ายี่สิบห้าผิดสามห้าหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบห้าก็อย่าพูดดังสิก็ได้คำตอบปิงได้แล้วค่ะ
ออกสอง ออกน้อยออกสาม
สี่ห้า
ซัมเมอร์นี้เด็กๆไปทำอะไรกันไปดูกันเลยค่ะ อากาศร้อนแบบนี้เด็กๆเลยอ้อนคุณครูเพราะอยากกินบิงซูค่ะ คุณหนูหนูถูกใจกับเมนูวันนี้มาก หลังจากคลายร้อนกันทุกคนแล้ว มาฝึกทักษะคิดเลขกันต่อในเกม คิดเลขขั้นเทพ เป็นการฝึกสมองและแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณและหารได้เร็วขึ้นค่ะ สร้างสรรค์ศิลปะและจินตนาการของเด็กๆ ผ่านการประดิษฐ์ชิ้นงานที่เรียกว่าโมบายดาวเคราะห์ ปิดท้ายด้วยการลงมือคิดฝึกทำงานเป็นกลุ่มด้วยฝีมือการคิดบทและเล่นบทละครของเด็กๆค่ะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ